สวัสดีค่ะ วันนี้นาจะมาสอนวิธีการทำเหรียญโปรยทานกระเป๋านะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือกระดาษลายไขว้นะคะ อันนี้เป็นแบบคะสีค่ะ แล้วก็มีดิ้นเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีลูกปัดเส้น แล้วก็ตัวที่ประดับตัวนี้คือเป็นสังวาลเม็ดเล็กนะคะ แล้วก็มีกรรไกรค่ะ แล้วก็ปืนยิงกาวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ พอเราเตรียมกระดาษพิมพ์ตัดสำเร็จนะ ให้เราพับอย่างนี้นะคะ พับลงแบบนี้ แล้วให้เราทากาวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ให้เรารอกาวแห้งนะคะ ให้เราดัด ให้มันโค้งๆอย่างนี้นะคะ และตรงขอบตรงนี้จะต้องประดับ ให้เราทากาวติดตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้จุดนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้เขาติดก่อนจุดแรก แล้วก็ให้ทาตรงนี้ เวลาเราทากาวนะคะ ถ้ากาวมันขึ้นมาอยู่ด้านบนเนี่ย ให้เราแบบใช้ดิ้นอย่างเงี้ยค่ะ ปาดเข้าลงอย่างเงี้ย ปัดเข้าลงด้านหลังอย่างนี้นะคะ เวลาประดิษฐ์อะค่ะ งานมันจะสวยค่ะ หรือว่าถ้ามันไม่ออกเนาะ ให้เราแบบใช้มือเนี่ย มันจะมีกาวอยู่ด้านบนเนี่ย ให้เราแบบดึงออก ไม่งั้นน่ะมันจะเลอะไม่สวย จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือใส่ขอบให้ตรงนี้ แล้วเวลาเราใส่เหรียญนะคะ เวลาเราใส่เหรียญเราก็ใส่ตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วให้เราพับลงมาแบบนี้ค่ะ นี่มันจะได้เป็นแบบนี้เนาะ แล้วให้เราตัดอันนี้ลูกปัดเส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ อันนี้นางตัดอยู่ที่6เซนติเมตรนะคะ นี่6เซนเนาะ แล้วให้เราใส่กาวตรงนี้นะคะ และประดับตรงนี้ค่ะ เป็นสังวาล นี่ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ